ประชุมกันไป3ชั่วโมงนะครับนายจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยออกมาบอกว่าการใช้เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับก็เดิมบอกว่าจะใช้ได้ในรัศมี4กิโลตอนนี้ปรับเป็นให้ใช้ได้ทั้งอำเภอเลยนะครับที่ประชุมมีความเห็นต่างกันนะครับเรื่องกลุ่มเป้าหมายไม่สามารถหาข้อสรุปได้แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับบอกว่าถ้าหากต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยและต้องการให้คนเข้ามาร่วมมากๆแบ่งเบาภาระประชาชนได้ต้องตัดสิทธิ์คนรวยหรือคนที่มีรายได้ดีออกไป
อืม
แบบนี้สินั่นอันนี้นี่กลายเป็นว่าเอ๊ะตอนแรกบอกว่าจะได้ทุกคนตอนนี้
มัน ใช่
อะไรยังไงเรียกว่าคนรวย
ใช่เขาก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มันมีเส้นแบ่งบางๆระหว่างคนรวยรายได้ดีกับคนจนซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะได้ทุกคนนะคะแต่ว่าในการประชุมเนี่ยเขาบอกอีกว่ามันมีคำจำกัดความว่าใครจะเข้าข่ายคนรวยแล้วใครจะเข้าข่ายคนที่รายได้ดี
นั่นสิ
ยังไม่ได้กำหนดนะแต่ก็มีเกณฑ์ที่เป็นตัวเลือกเอาไว้ว่าตัดกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือน
ยังไง
25,000 บาทออกนะและก็มีเงินฝากในบัญชี 100,000 บาทออก
อืม
อ่ะอีกกลุ่มแล้วก็เหลือสิทธิ์
ผู้ใช้สิทธิ์ 43 ล้านคน
4 ล้าน ใช่ 43 ล้านคนใช้งบประมาณ
ใช้งบประมาณ 4 แสนล้านบาท
4.3 แสนล้านบาทเหรอ
โห
อ๋อก็คือประหยัดไปได้แสนล้านตอนแรกเขาจะต้องใช้ทุน
4.3 แสน อ่า
ใช
500,000 ก่ว่าล้านถ้าเกิดตัดไอ้คนที่ได้เงินเดือน
อืม
25,000 ออกไปซะก็จะประหยัดไปแสนล้าน
และ ใช่ และตัดกลุ่มที่มีเงินเดือน 50,000 บาทมีบัญชีเงินฝากถึง
ครับ
500,000 บาทใครที่เงินเดือน 50,000 แล้วก็มีเงินเก็บเนี่ย 500,000 ก็คือถูกตัดออกก็จะเหลือผู้ใช้สิทธิ์49
อืม
ล้านคน
ไม่
ก็
49 ล้านคนนะ
49ล้านคนก็ใช้เงินประมาณ
ใช่
4.9 แสนล้านบาท
ใช่
นะครับคน ให้สิทธิ์ผู้ยากไร้ 16
และอันที่ 3อาจารย์ปุ้มปุ้ยอันที่3 เกณฑ์อันที่
อืม
ก็ให้สิทธิ์เฉพาะผู้ที่ยากไร้ซึ่งก็มีอยู่ราวๆ
3
15-16 ล้านคนโดยใช้ฐานข้อมูลจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้งบประมาณ 1.5 แสนล้านบาท
5 แสนล้านอันนี้ก็ประหยัดเลยอย่างนี้
ไม่แต่ฉันว่าถ้าแบบอย่างนี้ฉันว่ามันผิดนะเพราะตอนหาเสียงเขาบอกว่าได้ทุกคนตั้งแต่อายุ16ปีขึ้นไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วพอมาตัดอย่างเงี้ยมันผิดที่เขา
หาเสียงไว้
หาเสียงไว้
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง